ก็บอกขอบคุณขอบคุณที่ donate มา ก็บอกว่ารักว่ารักว่ารักคน donate ให้ ถึงเรียกป้าแกก็แล้วแต่บ่สนใจ ยิ้มอยู่ดีนะจ๊ะแย่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขสุขคน ผมไข่ครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ช่องป้าแพท และตอนนี้ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมอยู่ในเกม LOK League of King หรือ King of Glory ROV จีนนะครับเออเฮ้ย มันนี่ถามว่าผมมาตามหาน้องซอยหรือเปล่า ผมตอบเลยว่าเปล่า ตอนนี้ผมเจอหุ่นกระป๋องตัวหนึ่งแล้วผมจะฆ่ามันครับเพราะว่าผมตามหาน้องซอย ตอนนี้มันถือปืนแน่นอนมันต้องข่มขืนน้องซอยของผมเข้าไปในโกดังใดแห่งหนึ่ง ผมว่าบุคคลถูกต้อง สมองผมเออเลอ แต่ใส่ใจไปเลยครับ เพราะว่าผมเก่งมาก ผมสามารถฆ่า carry ตัวนี้ได้หุ่นกระป๋องโง่ๆตัวนี้ได้ผมฆ่าได้ได้ซับเทือเดียว ถามว่าผมยังบ่ซับมันเพราะว่าผมยังบ่มี skill สอง แต่ตอนนี้ผมได้ skill สองแล้วครับ ผมเพิ่งได้เลเวลสองแต่ผมตีคีหกร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ carry ตัวนี้ผมบอกว่าย้อน ย้อนตัวนี้คือหุ่นกระป๋องน้อยๆผมสามารถกด skill สองเข้าไปตบหัวมันตายได้เลยแต่ผมบ่เฮ็ด แต่ผมเข้าไปเซตเดียวแล้วมันบ่ตายผมสิตายแทนเพราะว่าผมหนีมันบ่ได้เพราะมันยิ่งไกลมากเลย เอาล่ะครับ ผมในซื้อใครนะครับ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นนะครับกับบักโน่ไห้นั่นผมไม่กินกับของเลยเพราะผมอยู่คนละภาคคนละตำบลคนละตำแหน่งคนละไก่เคียงมันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาผมไปเทียบเปรียบเทียบกับมันนะครับบักโน่ไห้นั่นนะมันบ่แมนนะครับ ผมใครครับแล้วผมไปหาโอกาสฆ่ามันกับตัวย่อนตัวนี้ หุ่นกระป๋องตัวนี้มันรีบมันพาลองซอยผมไปรี เพื่อนๆหลายคนที่ฟังภาษาอีสานบ่ออกนะครับต้องขออภัยด้วยคลิปนี้เป็นภาษาอีสานล้วนๆเลย ผม ใคร พี่น้องครับ ดูเหมือนปลาฟังบับบูของผมถึงร่างแก่ครับผมต้องไปซอยเพื่อนครับโดยเปิด skill หนึ่งเข้าไปครับให้ศัตรู slow ก็ skill สองเพื่อดึงศัตรูแบบนี้ครับผมกดระเบิดตูดดังเปี้ยงครับแต่ศัตรูก็บ่ตายเลยนะครับศัตรูตอนนี้มีสางเออครับมีมันลอดครับแล้วก็มีหน้าคอที่มันแล่นไปแล้วเมื่อกี้นี้ ตอนนี้มาลอดทีมผมกำลังบวกอยู่นะครับแต่ผมประกล้าศเข้าไปเพราะเลือดผมหน่อยอ้าวมาลอดที่ผมฆ่าได้แล้วหนึ่งตัวเบาๆครับ แต่ก็เสียเสียดายที่บัฟฟ้าของผมถูกลั่งแกถูกลาดไปแล้ว ตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยมากครับและตอนนี้ย้อนมันเปิด ulti มาแล้ว ผมต้องแล่นหนีครับผมเจ็บมากเลย โอ้สร้างหน้ามันเข้ามาซอยผมครับผมจะเข้าไปได้หรือไม่ผมกด ulti ไปแล้วครับแต่ว่าศัตรูเข้าไปในบ้านแล้วก็โยนระเบิดใส่หัวผม ผมเกือบตายครับ ผมขออนุญาตกลับบ้านสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็จะตายแล้วผมอยากแจกตัวฟรีผมอยากแจกฟรีผมอยากเป็นตัวฟรีนะครับ โอ้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสั่งนาแท่มทีมผมนี่มีประเด็นอยู่กับหน้าคอร์ดนะครับในฟังปรับแดงของศัตรู ผมจะเป็นลาดครับผมบอกไปซอยแน่นอนโอ้ my god สั่งหนักคาได้
อะไรหนู
สั่งหนักคาหน้าคอร์ดแต่ผมไม่อยากจะเสือเลยโอ้สั่งเออกับเขามาผมกด
อะไรหนูยอน
ulti เพื่ออีหยังผมกด ulti เพื่อตืบปื๊บกด skill ตบตบเข้าไปผมก็ skill หนึ่งไปดูเลือดแล้วนี่ slow ศัตรูครับผมคือเอมิลี่คือไข่นั่นแหละครับผมก็ skill สองอีกครั้งผมตบศัตรูครับตุ๊บก็ระเบิดดักเรียบร้อยครับตายคู่ไปแล้วก็เฮ้อ
อะไรหนูเป็นอะไรลูกหนูเป็นอะไรไม่สบาย
พี่น้องครับหลังจากผมขาดสองตัวมันนี่ได้ผมก็ได้กลับบ้านไปเพิ่มเลือด
ดีใจก็บีบบับ
แล้วผมไม่อยากที่หน้าเสื้อแล้วผมกด ulti อีกแล้วผมจะเข้าไปเอามันอีกแล้วครับผมจะกันป้อมครับ แต่ผมเห็นแนวนี้ศัตรูนี่ต้องดันป้อมผมได้แน่นอน ผมกด ulti เพื่อข่มขวัญศัตรูแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะบ่ใส่ครับ โอ้ my god ผมติด skill ยึดพื้นที่แล้วครับ skill ช้างเอิร์ธนี่มันน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินผมสู้มันบ่ได้แน่นอนครับเพราะมันมีย้อนในการตีกันไล่ช้างเอิร์ธยึดจะตึงเล่าดูเตือที
แตกแล้วมาสวยแต่แม่ แม่เอ้ยพวกหนามาเอ้ย
ผมสู้ skill ช้างเอิร์ธที่ยึดเทแล้วตึงตึงอยู่กับที่บ่ได้ครับ โอ้ผมตรงนี้แล้วครับผมได้แต่การเล่นไปวันๆครับ แน่นอนครับผมกด ulti และเข้าศัตรูศัตรูจะตายในทันทีแต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปผมอาจจะตายก่อนได้ครับเพราะสังเอิญมันจะดึงผมไว้อยู่ ผมฟาร์มครับ ผมขออนุญาตฟาร์มสักครู่นะครับ โอ้ยผมต้องมาซอยดันเล่นกันเล่นเล่นกลางนะครับรู้สึกว่าอีนักเวทล่องลี่ลอยลี่ล่องนี่มันสิคากันนะครับมันสิลอยลี่ล่องไปครับผมก็ต้องลาดช็อตแบบนี้แหละครับ นักเวทลอยลี่ล่องมันลอยมาขึ้นมันเป็นหมาตัวหนึ่งครับอ้อว่ายังไงสังเออวันนี้ครับน้องรักเห็นน้องสอยหรือเปล่าถ้าบ่เห็นผมขาเมียนเบิดครับถ้าผมบ่เห็นน่ะนะ ผมตามหาน้องสอยมันหลายสัตว์หลายสมัยหลายยุคหลายเกมแล้วครับแต่ผมหาบ่เจอครับ เพราะก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าน้องสอยจะอยู่ในเกมนี้หรือเปล่า ผมว่าผมตัดใจแล้วกลับบ้านดีกว่าครับกลับบ้านกลับบ้านเนี่ย แม่นยังครับอันนี้แม่นย่างครับแม่นย่างโอ้โหลุ่มกันใหญ่เลยครับตีย่างกันใหญ่เลยครับผมต้องเข้าไปซอยครับด้วยกันล่าซอยก็ skill สองเข้าไปโอ้ผมก็ skill สองบัทันครับมันตายก่อนครับแต่ไม่ต้องกลัวครับผมตะขาไม่ได้ครับ อีนักเวทละละลอยลอยโอ้ยผมสิเอาตัวนี้ก่อนครับย่อนครับนี่นี่ผมเข้าไปเลือขี่พันเก้าครับเป็นยังไงครับมาเราสู่ผมได้บังคับผมก็ skill สองไปตบก็ skill หนึ่ง slow ศัตรูเพื่อเพิ่มเลือดของตัวเองครับแต่มันบดคือครับ ศัตรูนี้ไปได้ครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ห้าตัวแล้วครับสิบคิวซีรีส์ของซียูบอกกันเลยนะครับเอ้ย จากที่ผมย่างเล่นแล้วรู้สึกว่าเพื่อนผมสิเข่าครับผมเห็นคนเลือดหน่อยผมก็ ulti ไปครับก็ skill สองเพื่อนร้อยหลังครับ ตบย้อนเรียบร้อยครับพี่สองพันสามไปวันๆครับผมเจอหน้าคอร์ดครับผมจะเอาหน้าคอร์ดอีกตัวหนึ่งครับขอหน้าคอร์ดขอหน้าคอร์ดครับสักเออกันอย่างนาคานะครับสักเออครับว่าไงข้างเออก็ตายเรียบร้อยครับแปดตัวสาม kill triple kill อ่าเฮ้ย สวยๆบกครับได้ยศได้ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับพี่น้องบอกว่าสิกลัวมันบอกครับประมาณรอดนี่ครับผมบอกกลัวครับผมมีหนักยิงแล้วผมก็ skill สองไปตบปัวตบปัวตบปัวแล้วผมก็ฆ่าได้อีกแล้วครับ สุดยอดมากๆเลยสกอร์ทีมผมได้ยี่สิบเอ็ดต่อสี่ครับรู้สึกว่าศัตรูเนี่ยนะทงอาสงสารซะเหลือเกิน เพื่อนๆรู้ป่ะครับว่าทีมผมบ่ได้เก่งเลยผมเก่งคนเดียวครับ ผมแบกทีมนะครับตอนนี้ แต่ทำเพิ่มมิตาเพื่อนก็สิเสื้อผมบ่ได้ แต่ผมบ่สนใจครับผมสิดันเล่นต่อไปครับ
อ้าว ไอ้
พี่น้องครับผมว่าผมมีน้องสาวนะครับชื่อเอมิลี่นะครับอยู่ในเกม RoV นะครับแต่ผมนี่ผมบ่สนใจเพราะว่าจะกด ulti เข้าไปกด skill สองเข้าไปตบกด skill หนึ่งครับระเบิดตูเปี้ยงป้างครับเรียบร้อยตายหนึ่งครับผมจะตีต่อครับผมจะตีต่อเรียบร้อยครับล่าเราก็ตายผมผมจะขาตัวต่อครับตัวนี้นักเวทล่องไล่ลีล่องนะครับเราเวทล่อยลีล่อง นักเวทล่อยลีล่องบ่เข้ามากครับบ่กล้าครับเพราะมันย่านตายครับผมก็บ่สนใจมันครับ ผมสนใจแต่ตอนนี้ว่าน้องผมสบายดีบ่ครับเป็นน้องสาวแสนสวยนะครับชื่อว่าเอมิลี่นะครับมีวิชาเหมือนผมเลยทุกอย่างนะครับผมได้สอน skill มีดบินดูดเลือดให้กับนางนะครับแล้วผมได้ skill สอนลูกเตะมหาปลัยให้เพิ่นนะครับไว้เพิ่นจะได้เรียนรู้จากผมนะครับ แน่นอนครับผมใส่ดาบนะครับแต่น้องสาวผมใส่ตีนอย่างเดียวครับ น้องผมนี่เก่งเรื่องในการใส่ตีนครับแต่ยังไงมันก็ยังบ่เก่งซ้ำผมครับตีนของน้องสาวผมบอบบางมากเลยนะครับ ยังไงก็สู้มีดผมบ่ได้นะครับผมใส่มือนะสำหรับมีดที่รุนแรงนะครับนี่ก็ฝากน้องสาวผมนะครับเอมิลี่ RoV นะครับถ้าใครอยากลองเล่นแต่ก็ลองเล่นได้เลยนะครับ ผมใครครับ และตอนนี้ผมเข็นซ่องโวเลยครับผมสิเอาเล่นล่างป้อมนี่ให้ได้ครับ โอ้ผมตีคีธรรมดากับสองพันห้าแล้วครับผมสิตีป้อมแบบนี้หวานๆเลยครับโอ้ my god ย้อนสิมาเอาผมบอกครับย้อนครับครับผมบ่ได้แน่นอนครับผมมีดูดเลือดแบบหวานๆครับโดย skill ปามีดบินแล้วก็ควงตับควงไตเจ้าร้อยไม้ผมกินเลือดผมก็เลยเพิ่มยังไงล่ะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าทีมผมสิแพ้เพราะขนาดนี้ถ้าแพ้แล้วมันมาทั้งทีมแน่นอนล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนเปิดแล้วผมสิเข้าไปซอยเพื่อนนะครับผมก็ skill หนึ่งเข้าไปเทสติสลอยศัตรูครับให้เพื่อนจะเข้ามาขาบหมู่ผมบ่ได้ครับ ผมกดเข้าไปอีกเทื่อนึงผมกด skill สองไข่ตบครับผมกด ulti ระเบิดตูเข้าไปศัตรูวิ่งเข้าหาครับผมสิตายบ่ครับผมสิเหลือบ่ครับแบบนี้ผมสิเหลือผมฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วผมก็ตายไปโดยสิ่งที่ เหลือไว้
แต่ก็บ่
หรือว่าเห็นหยังป้อมหรือซ้ำหรือว่าเห็นหยังครับ
ได้เว้นเนาะสี่โมงครึ่ง
โอ้ชีวิตของผมนั้น
อุ้ยสิบสองคิวเร็วจังเลย
รอเกิดอย่างเดียว ผมว่าผมน่าสิบ่ต้องเกิดครับผมผมน่าสิตีแตกในพริบตาเดียวครับ อ้าวแต่บ่แตกจอยผมขอตัดไปเลยนะครับผมเมื่อยผากครับ การเกิดใหม่ที่มียศลีตำแหน่ง เอ็ม วี พี รองรับแล้วเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดที่ผมเคยเจอมาเพื่อนๆรู้ได้จังใดว่าผมมียศมีตำแหน่งหรือว่าผมมี เอ็ม วี พี แล้วเพื่อนๆดูที่ขีดเลือดผมครับหลังขีดเลือดเลือดเพื่อนเห็นบ่ครับ นั่นแหละครับคือยศที่ตำแหน่งที่ผมสิได้ เอ็ม วี พี แน่นอนผมสิตบใครผมสิตบบ้านเหรอผมสิตบใครมันมาซื้อใครมันมาซื้อมันซื้อหน้าคอร์ดผมก็บอกไปมั่วนะครับเพราะผมอ่านซื้อมันบ่ออก บางทีสมองผมก็เว้าสั่งบ่สั่งการบ่รู้เรื่องครับผมก็เว้าไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับเพราะว่าผมบ่ค่อยอ่านหนังสือบ่ค่อยได้ฟังไผเว้าเท่าใดก็เลยเว้าบ่ค่อยเก่งครับ ผมเห็นไหมครับนักเวทโอ้ยหลายกันเลยเนาะผมจะตายบ่ครับผมจะตายบ่ครับผมจะตีตายบ่ครับผมตีตายบ่ครับตายอะไรครับผมน่ะตายแน่ๆครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าเพื่อนๆทีมผมนั่น อ้าวอีนักเวทลอยลีลองมันลอยเอายังไงนะมันลอยเอายังครับมันคือ มันลอยเอายังมันลอยเอายังครับอีนักเวทลอยลีลองอันนั้นนะเฮ้อ โอ้ยผมละอุกกับมันตายฮาแทนบัดนี้นะมือเพื่อนเพื่อนในทีมต้องสิแบบว่าเอื้อมละอากับอีนักเวทลอยลีลองเพราะว่าตอนณทุกวันนี้นะบัดนี้นะครับนักเวทลอยลีลองนะครับเป็นนักเวทเป็น damage ตัว damage ที่แรงสุดในเกมที่ผมเคยเจอมากครับ skill ulti ของนักเวทลอยลีลองนั้นสามารถโดนศัตรูถึงห้าครั้งครั้งหนึ่งบ่ต่ำกว่า สองพัน แน่นอนครับเลือดมือหนึ่งมันอาจจะเหลือครับแต่สู้กับนักเวทลอยลีลองนะครับอันนี้ยังบ่นับตอนที่มันลอยแล้วก็มันปานัวกระจอกกระแจกกระจอกแจกน้ำยศน้ำยองอะไรก็จะมันแกงใส่หัวผมนะครับมันนั่นนี่บ่ได้นับนะครับนับแต่ว่ามันผ่านตัวเราหนึ่งสองสามสี่ห้าสไลด์ผ่านตัวก็เท่ากับตายแล้วครับนักเวทลอยลีลองนั่น แต่อ้าวนักเวทลอยลีลองนี่สู้บ่ได้ครับแพ้อีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับเพื่อนครับดันเลยครับแตกเลยครับผมเมื่อยภาคแล้วครับ โอเคน่าสิดันแตกแล้วครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ creep ก็ได้ดันป้อมแล้วผมก็ skill สองเข้าไปเพื่อเพิ่มความแรงในการโจมตีไปยังเข้าไปอ้าวถือ creep ซ้ำบ่ต้องกลัวครับผมสามารถตีป้อมแตกๆง่ายๆครับบ่ต้องกด ulti โดยซ้ำครับ
กับประพัดเทศอย่างอื่นเฮ็ดอย่างอื่นดี
เป็นจังไดครับคลิปสิบ Kill เดอะซีรีส์กับผมใครเอมิลี่ครับพี่ชายของเอมิลี่ สอบหรือเปล่าจะสอบฝากกดไลค์ด้วยสอบมากสอบมากกดแซ่สอบหลายๆมากๆมากๆมากๆกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ขอบคุณที่รับชมครับผมใครครับพี่ไซเอมิลี่เอมิลี่อีหยังซื้ออยากกระสังหัวมันดอกครับผมลืมซื้อหัวน้องตัวเองครับบ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย